ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ผมอาจารย์ธิติ ธาราสุขก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้จะเป็น topic เขาเรียกว่าคำถามนะครับที่สมาชิกสอบถามเข้ามาซึ่งผมก็พยายามที่จะเรียงนะครับคำถามเนี่ยตามคิวนะครับตามคิวก็พยายามจะนั่งจดไว้ว่าเฮ้ยมันมีคำถามอะไรบ้างและคำถามบางอันเนี่ยเราตอบได้เลยไหมถ้าเราตอบได้เลยเราก็จะทำวิดีโอขึ้นมาตอบนะครับหรือไม่ก็ตอบผ่านทางตัว คอมเมนต์ของทาง YouTube เลยแต่ไหนตอบไม่ได้อาจจะเป็นเนื่องจากต้องไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนั่นก็จะต้องจัดคิวอีกทีหนึ่งเพราะว่าบางทีผมก็ต้องอ่านหนังสือหลายๆเรื่องนะครับเพราะว่าก็ต้องเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้อยู่แล้วนะครับถือว่าแชร์กันแล้วกันนะครับถ้ามันคำตอบอะไรมันผิดพลาดอะไรไปก็ผมเชื่อว่าสมาชิกหลายท่านก็มีความรู้เดี๋ยวเรามาช่วยแชร์กัน วันนี้เราจะมาคุยกันในส่วนของ topic นะครับปัญหาของตัว Sony A6400 ซึ่งหลายคนก็คงจะทราบอยู่แล้วว่าปัญหาเนี่ยมันมีอะไรบ้างเพราะว่าข้อดีเราเอ่ยไปแล้วนะครับข้อดีเอ่ยไปแล้วแต่ข้อเสียก็มีอยู่นิดนึงก็คือว่าหลังจากที่เรา flip หน้าจอนะครับ ตัว Sony A6400 มานะครับเพื่อทำการเซลฟี่ปัญหาคือว่ามันก็จะตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะบังนะครับตัว Hot Shoe หรือตัวเสียบขาแฟลชถามว่าไอ้ตัวเสียบขาแฟลชมันเป็นปัญหาอะไรแน่นอนครับมันเป็นปัญหาแน่นอนถ้าเกิดคุณใช้ตัวอุปกรณ์นี้ทำ Vlog เพราะว่า Vlog โดยส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่2แบบนะครับก็คือ Vlog ที่คุณเนี่ยทำการพากย์เสียงหลังจากที่คุณอัดวิดีโอมาแล้วคือคุณเดินถือแล้วคุณก็ อัดเสียงพากย์เสียงที่หลังไอ้นั้นไม่น่ามีปัญหานะครับแต่อันนึงก็คือคุณจะต้องเอาไมค์นอกเข้ามาเสียบนะครับแล้วก็เสียบสาย แจ็คเข้าไปนะครับซึ่งมันก็ จะเกิดปัญหาทันทีเพราะว่าตัวไมค์มันก็จะบังตัวหน้าจอ แต่ผมก็เชื่อว่ามีไมค์หลายไมค์เนี่ยนะครับซึ่งมันดีไซน์มาตัวเล็กเพียงพอซึ่งมันก็อาจจะบังบางส่วนแต่เนื่องจากสายตาของคนเราเนี่ยนะครับมันเป็นสายตาที่ ปรับแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจนะครับเขาเรียกว่า ปรับมโนทัศน์หรือมุมมองดังนั้นเนี่ยการบังเพียงแค่นิดเดียวเนี่ยแต่สมองเราจะเชื่อมต่อภาพไอ้ที่มัน ถูกบังเนี่ยให้มันไม่บังได้เด็กโดยอัตโนมัตินั่นคือความฉลาดของสมองเราแต่ปัญหาคือว่าถ้าเกิดเรามีไมค์ใหญ่เราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาดูนำเสนอนะครับ3วิธีง่ายๆในการที่เราจะแก้ไขปัญหานะครับในส่วนของไมค์นะครับที่มันบังนะครับถ้าเราติดตั้งไมค์เพื่อทำ Vlog แล้วมันเกิดบังเวลาเราฟลิปหน้าจอเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ 3 2 1 action ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการแก้ไขปัญหาแบบแรกนะเป็นอย่างไร อันนี้ต้องขอประทานโทษนะครับ ผมไม่มีตัวกล้อง Sony A6004 ผมก็จะใช้เจ้าตัว Panasonic GX7 ขึ้นมาแทนนะครับ เพราะว่าตำแหน่งตรงนี้มันตรงกันเลยนะครับ แต่ว่าตัว A6004 เนี่ยเขาจะไม่มี ตัว Viewfinder ที่สามารถที่จะทิวได้แบบนี้นะครับ ปัญหาตัวนี้นะครับมันเกิดขึ้นก็คือเมื่อเราฟลิปหน้าจอ แต่กล้องนี้ฟลิปหน้าจอไม่ได้นะครับ กล้องตัวนี้ ทำได้แค่ทิวนะครับ มุมทิวทำได้แค่นี้นะครับ ก็ถือว่ามันก็สุดยอดแล้วล่ะสำหรับการทำงานนะครับใน กล้องที่มันมีอายุมากกว่า 4-5 ปีนะครับ วิธีการก็คือผมก็จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ที่เรียกว่า อุปกรณ์ที่ช่วยขยายนะครับ ความสามารถ ของตัวกล้องเพื่อทำให้มัน เชื่อมต่อแฟลชนอกได้ แล้วก็แค่ ตั้งตัวนี้แล้วก็ขันนะครับ ตัวนี้เข้าไป ที่ รูตัวนี้นะครับ แล้วก็ปรับตัวนี้เขาจะ ดีไซน์มาให้เราสามารถที่จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับตำแหน่งนี้ได้ แล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออก จนเราพึงพอใจนะครับ ก็คือเลื่อนเข้าเลื่อนออกเพื่อปรับตำแหน่งมือ นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ตำแหน่งนะครับ เราจะได้ที่จับเพิ่มอันหนึ่งนะครับ เวลาเราจับกล้องเราก็จับแบบนี้แทน นะครับ ก็ดูมั่นคงถาวรดี แล้วก็ จับกล้องแบบนี้นะครับ เราก็ติดแฟลชอยู่ตรงนี้ มันก็จะง่ายนะครับ ก็เป็นการลงทุนง่ายๆนะครับ แก้ไขปัญหาง่ายๆ ด้วยงบประมาณเพียงแค่ ถ้าคุณ เป็นคนที่ชอบ search ข้อมูลอยู่ในอินเทอร์เน็ต คุณอาจจะได้ตัวนี้มาในราคาที่ประมาณไม่ถึง 200 บาทแบบผมนะครับ อย่าลืมนะครับ สามารถต่อได้ 2 ตัวเลยนะ คุณจะต่อไมค์นอกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คุณก็จะต่อ ตัวอะไรครับ Lighting ที่ตัวนี้ได้ด้วยนะครับ หรือคุณจะต่อไมค์นอกตรงนี้ Lighting ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ มันก็ทำให้ มันช่วยเราขยายความสามารถในการใช้งาน ตรงนี้ก็จะเป็นที่หุ้มนะครับ เป็นเขาเรียกว่ากึ่งกึ่ง ยางอะแหละนะครับ กึ่งกึ่งยางกึ่งกึ่งพลาสติกนะครับ ก็ทำให้การจับกระชับนะครับ ดีเพราะว่ามัน เซาะร่องนิ้วเอาไว้ให้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นจุดที่น่าสนใจ นะครับ ผมจำไม่ได้ผมซื้อมานานแล้วนะครับ ซื้อมาในราคาผมไม่เกิน 200 บาท นะครับ ถ้าใครซื้อได้ถูกกว่านี้ก็ เยี่ยมเลยนะครับ ราคาที่แน่นอนผมจำไม่ได้ ก็เป็นการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุด ง่ายๆในราคาประหยัด แล้วก็ทำให้กล้องสามารถ มีความยืดหยุ่นและก็ใช้งานได้มากขึ้น แต่ข้อเสียคือการนำพาตัวนี้ออกไปข้างนอกมันจะลำบากนิดหนึ่งนะครับ พอเหมือนเราเพิ่มอุปกรณ์ขึ้นมาตัวหนึ่งอุปกรณ์ตัวนี้มันก็พับไม่ได้ แต่ก็มีบางอุปกรณ์นะครับที่เป็นตัวเขาเรียกว่า เป็น plate นะครับ เอามาต่อแล้วก็เชื่อมต่อนี้ไปแค่นี้เอง นะครับแล้วก็เอาไมค์มาเสียบตรงนี้ ก็ใช้ได้เหมือนกันก็เป็น plate เป็นเหล็กยาวๆนะครับมันก็จะไม่มีความโค้งก็จะไม่กินพื้นที่ใส่ ไปตรงไหนก็ได้ก็ลองตัดสินใจดูนะครับสำหรับ solution อันแรก
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอุปกรณ์ตัวที่จะช่วยนะครับทำให้ปัญหาของสมาชิกทุกท่านเนี่ยหมดไปมันคืออะไรนะครับตัวอุปกรณ์ตัวนี้ผมไม่ได้อยากจะโปรโมตตัวแบรนด์นะครับแต่ผมคิดว่ามันเป็น solution ของตัว third party หรือบริษัทนะครับนอกที่เห็น เขาปัญหาแล้วก็ หาทางแก้เอานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เป็น plate นะครับที่ เอามาติดด้านบนนะครับโดยทำการสวมเข้ากับตัว hot shoe หรือว่าช่องเสียบไมค์เดิมแล้วก็ย้ายตำแหน่งของช่องเสียบไมค์เนี่ยมาไว้ทางด้านขวามือซึ่งถ้าเราดูรูปอุปกรณ์ก็จะดีไซน์ง่ายๆนะครับก็คือมีตัว plate ที่เสียบเข้ากับ hot shoe แล้วก็มีการยื่นมาแล้วก็มีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ซึ่งตัวล็อกตรงนี้ก็จะไปคล้องกับตัวหู นะครับตัวคล้องสายคล้องกล้องซึ่งก็จะสามารถยึดได้ด้วยน็อต นะครับมองอีกมุมหนึ่งมุมนี้ก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่า hot shoe เนี่ยหลังจากเสียบเข้าไปปุ๊บตัวนี้ก็จะไปปิดแทนตัว hot shoe ก็ทำให้ hot shoe ย้ายตำแหน่งมาตรงนี้แต่ประเด็นปัญหาคือว่าถ้าย้ายมาตำแหน่งเนี้ยนะครับมันก็จะไม่สามารถ sync แฟลชได้มันก็จะเหมือนเป็นตำแหน่งที่ตั้ง ของตัว ไมโครโฟนแต่เพียงอย่างเดียวในกรณีที่เรา จะต้องจำเป็นต้องติดไมค์นอกหรือเราจำเป็นที่จะต้องใส่ พวกไฟ lighting ซึ่งมันก็จะมีข้อดีข้อเสีย ข้อเสียมันก็คือทำให้ตัวการ sync แฟลชไม่สามารถทำได้นะครับสำหรับคนที่ใช้แฟลช หรือต้องการจะเชื่อมต่อตัว trigger เพื่อจะดูแฟลชนอกอุปกรณ์ก็จะเสียบก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็หน้าจอก็ flip ขึ้นมาเราก็ดูยังดูได้อยู่ตำแหน่งไมค์ก็ย้ายไปก็ทำให้การทำงานดีขึ้นเวลามองด้านบนนะครับก็จะเห็นเป็นรูปแบบนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นช่องเสียบธรรมดานะครับ ไม่สามารถที่จะ sync นะครับสายสัญญาณนะครับ มาเป็นทำการตัว trigger ได้ นะครับก็จะเป็นรูปแบบนี้จากด้าน หน้านะครับก็จะเห็นนะครับไอตัวรูตรงเนี้ยนะครับมันก็จะไปคล้องกับ หูนะครับโดยการเชื่อมต่อกับน็อตนะครับถ้าเรา ลองดูนะครับเห็นไหมครับเขาขยายให้ดูว่าเขาจะเอาน็อตใส่เข้าไปในบริเวณที่เป็นตัว หูคล้องกล้อง นะครับแล้วก็แต่ผมไม่แน่ใจว่าหลังจากที่เรา เอาน็อตเนี่ยเสียบเข้าไปที่หูคล้องกล้องแล้วหูคล้องกล้องเดิมจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ยังไม่แน่ใจนะครับสภาพด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผมคิดว่ามันก็ช่วยแก้ปัญหา นะครับไปได้อีกหนึ่ง step สำหรับตัวสมาชิกที่มีปัญหาในแง่ของ การใช้งานตัวกล้องในกรณีที่จะทำ Vlog เพราะว่าการ flip ฝาขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่เนื่องจากการ flip ถ้าเราจะถ่ายเซลฟี่อย่างเดียว ไม่มีปัญหาเลยแต่ประเด็นนี่คือว่าเราไม่ได้ถ่ายเซลฟี่อย่างเดียวนะครับแต่บางทีเราต้องการที่จะบันทึก วิดีโอไปด้วยก็คือเราต้องการถ่ายวิดีโอพร้อมกับบันทึกเสียงตัวเองด้วยแต่ประเด็นนั่นคือว่าตัวไมค์ในกรณีที่เราใช้ในสถานที่ผมคิดว่ามันไม่มีปัญหาสักเท่าไหร่ถ้าเราควบคุมเสียงรบกวนได้แต่ปัญหาเหล่านี้จะเกิดขึ้นทันทีเมื่อเราเอาอุปกรณ์ไปใช้งานข้างนอก นะครับเห็นงบประมาณของอุปกรณ์ตัวนี้ก็อยู่ที่ 13.9 เหรียญ คิดง่ายๆนะครับ10 เหรียญเท่ากับประมาณ300 นิดๆนะครับ 3.9 เหรียญผมตีให้ไป5 เหรียญเลยนะครับก็ประมาณ160นะครับ160 300 นิดๆก็ประมาณเกือบ500 บาทถ้า500 บาทแก้ไขปัญหาในจุดนี้ได้สำหรับคนที่จะซื้ออุปกรณ์หรือกล้อง Sony A7 ไม่ใช่สิครับ Sony A6400 นะครับมาใช้ในการ Vlog แล้วก็ชอบนะครับในการที่จะใช้ตัวหน้าจอที่สามารถฟลิปมาดูด้านหลังได้ผมคิดว่า solution ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์แต่ผมก็ไปค้นหาดูก็มีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่แก้ไขตรงจุดเล็กกระทัดรัด แต่ถ้าเราไม่ชอบตำแหน่งในการติดตรงนี้นะครับมันก็จะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าก็จะหุ้มทั้งตัว จะเห็นว่าอุปกรณ์ตัวนี้จะเป็นการแก้ไข นะครับก็คือเป็นการ ย้ายตำแหน่งของจุดเสียบไมค์จากจุดที่บังหน้าจอมาอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับมันก็อาจจะก่อปัญหา ในแง่ของการใช้งานปุ่มบริเวณ ด้านบนนี้นะครับมันอาจจะมีการบังนิดๆนะครับแต่ว่าในตำแหน่ง marker อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ปุ่มเวลาที่เราหมุน dial หรือตัว drive mode เนี่ยมันก็คงจะไม่บังนะครับเท่าที่ผมดูการออกแบบแล้วก็เราก็ยังคงจะใช้ตัว dial ตัวนี้ได้อยู่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรตัวถัดไปก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น เคสนะครับแปลภาษาไทยง่ายคือกรงนะครับเคสกรงหรือที่ สวมหุ้มนะครับกันกระแทกตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ระดับมือโปรขึ้นมาเพราะว่า หลังจากที่ วางตำแหน่งอุปกรณ์นี้ครอบเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีรูแล้วก็แต่ละรูก็จะมีน็อตหรือสกรูในเบอร์ที่แตกต่างกันซึ่งน็อตหรือสกรูต่างๆเหล่านี้มันก็ทำให้เราสามารถจะติดตั้งอุปกรณ์เสริมแล้วก็เคสตัวนี้มันก็มีช่องเว้าสำหรับการถอดใส่แบตเตอรี่ซึ่งผมถือว่าจำเป็นผมเคยเห็นคลิปดังๆนะครับที่ทำในบ้านเราเนี่ยเอาไปใช้กับตัวตระกูล Sony A7 แต่ปรากฏว่า เวลาจะถอดแบตเตอรี่เนี่ยดันจะต้องถอด grip อีกนะครับผมถือว่ามันเป็นปัญหาที่ร้ายแรงรุนแรงมากเลยการดีไซน์มันเป็นการดีไซน์ที่ผิดพลาดนะครับ ในการที่จะ เฮ้ยช่องใส่แบตเตอรี่ผมจะต้องถอดใส่ grip แล้วรู กุญแจน็อตถึงแม้ว่าเขาจะออกแบบให้มีที่เสียบนะครับตัวประแจอยู่ด้านในตัว grip แต่มันก็เป็นการดีไซน์ซึ่งสร้างปัญหานะครับก็คือแก้ปัญหาจุดหนึ่งในเรื่องของการที่นิ้วก้อยนะครับ ไม่สามารถที่จะจับตัวกล้องได้ถนัดแต่ก็มาสร้างปัญหาในส่วนของการ ถอดใส่ตัวแบตเตอรี่อยู่ดีนะครับนี่เป็นบริเวณด้านล่างของตัว grip นะครับตัวนี้นะครับซึ่งเป็นเคสแล้วกันเรียกว่าเคสก็ดูตำแหน่งก็ติดตั้งดีเรามาดูอุปกรณ์นะครับแล้วก็สามารถที่จะ ใส่น็อตนะครับยึดอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มันก็ดูเป็นมือโปรดีในขณะเดียวกันมันก็ดูเกะกะ นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยเราต้องการกล้องสักหนึ่งตัวนะครับในการ operate ซึ่งก็เราคงไม่อยากที่จะใช้อุปกรณ์ที่มีความเป็นระยางระยางก็คืออะไรก็ตามที่มันยื่นออกมาจาก ตัวกล้องมากจนเกินไปเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการ carry นะครับการถือไปการนำไปใช้ต้องมานั่งประกอบ เวลาที่เราจะต้องใช้งานผมว่าเป็นสิ่งที่ยุ่งยากแต่ว่า เพื่อนะครับสำหรับบางคนมันเป็นการทำเพื่อทำให้กล้องแล้วเขาเรียกว่ามุมมองหรือว่าการใช้งานเนี่ยมันครอบคลุมแล้วก็ดีขึ้นอันนี้ผมก็คิดว่าสมาชิกทุกท่านจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง solution ก็คือ 13.9 เหรียญนะครับนี่เป็นราคาต่างประเทศยังไม่ได้รวมราคาค่าขนส่งค่าภาษีเข้ามานะครับ 13.9 เหรียญประมาณ500 บาท หรือ จะจ่ายประมาณ 1,000 กว่าบาทเพื่อให้ได้เคสแบบนี้แล้วก็ต้องซื้ออุปกรณ์เข้ามาใส่เพิ่มนะครับตัวยึดจับอีกทีหนึ่งแน่นอนครับตัวยึดจับที่เข้ากับเซตตัวนี้มันไม่ใช่ราคาถูกแน่นอนเพราะดูยี่ห้อแล้วผมว่ามีราคาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับก็ลองตัดสินใจดูแล้วกัน ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ก็คือเป็นข้อแนะนำหรือข้อนำเสนอจากผมอาจารย์ Thiti Tharasuk
ครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหา3วิธีตามที่บอกนะครับก็แก้ไขปัญหาตาม budget เลยนะครับก็คือเริ่มต้นจากถูกที่สุดนะครับแก้ไขในราคาหลักร้อยนะครับหลักร้อยคือ100 กว่าบาทซื้ออุปกรณ์ตัวนี้มานะครับมาติดตั้งเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าย้ายตำแหน่งนะครับจุดของตัว เขาเรียกว่าไมโครโฟนออกไปข้างนอกข้อดีก็คือเราก็ได้จุดยึดจับขึ้นมาอีกอันหนึ่งเราก็จับกล้องแบบนี้นะครับแต่มันก็มีข้อเสียคือมันเกะกะเพราะการพกพาไอ้เหล็กแท่งแท่งหนึ่งหรือว่าจะเป็น plate ที่ยื่นไปเนี่ยถ้าเป็น plate ที่ยื่นไปสั้นๆนะครับมันก็ง่ายหน่อยนะครับหรืออันที่2ก็คือการซื้ออุปกรณ์นะครับซึ่งดีไซน์มาเฉพาะของตัว A6004 ซึ่งแน่นอนครับมันก็ทำให้ ตัวกล้องยังมีขนาดเท่าเดิมนะครับเพียงแต่ย้ายตำแหน่งของตัว Hot Shoe ไปแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมันก็ใช้แฟลชไม่ได้นะครับแต่ไม่ว่าอุปกรณ์ตัวไหนก็ตามก็ใช้แฟลชไม่ได้อยู่ดี ถ้ามีการย้ายตำแหน่งนะครับนั่นคือเป็นประเด็นและสุดท้ายก็คือลงทุนมากหน่อย นะครับลงทุน100กว่าบาท500นิดๆหรือไม่ก็1,000 กว่าบาทนะครับเพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหา นะครับแต่มันไม่จบนะเพราะว่าเฟรมหรือตัวเคสที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะต้องซื้ออุปกรณ์เสริมที่จะมาเชื่อมต่อตัวใหม่นอกขาตั้งที่เป็น hot shoe หรือ cold shoe อีกทีหนึ่งนั้นก็ฝากสมาชิกละกัน ว่าจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาที่เราต้องแก้หรือมันเป็นปัญหาที่เกิดจากบริษัทกล้องที่ไม่ยอมดีไซน์นะครับหรือมองเห็นปัญหาอยู่แล้วแต่ไม่ยอมแก้ไขปัญหาไม่ต้องฝากสมาชิกเข้าไปคิดเองละกันก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ